เหี้ยฮอตลาวา
โอ้โห
โอ้ยชาร์เจอร์พี่ซีพี่ซีพี่ซี
เอาพี่ตีนะ
Lightning McQueen Lightning McQueen
พี่ ไอ้เป็นเลยพี่
โอ้เต็มเต็มเล่นเกมนี้แม่งคอ
วะ
infected ไม่เหมือนกันสักคนนะเดี๋ยวคนเดี๋ยวคน Lightning McQueen เนี่ยอีก
ดี
นี่คนหนึ่งพี่ซี
อีกคนพีซีตีแม่งแต่ละอย่างไอ้เหี้ย เฮ้ย Chicken Jockey
เฮ้ย
Chicken Jockey Chicken Jockey
ชี้กันชี้กันยอกกี้
ควีน
เอ้ย Big Smoke Big Smoke Big Smoke
ควีน
ไปไหนไคเมอร์
ไม่เรียกใครรอแล้ว
กูเรียกตามชื่อไอ้เหี้ย
อ๋อโอเคชื่อกล้าเรียกชินเนกิเมื่อไหร่เนี่ยเรามีเอ็กพลันซ่าเรามีมิไลเรามีไคเมอร์อะไร
เรามีเอ่อเนกิเนกิ
นิคา
My name is นิกา
Lightning McQueen ไอ้สัตว์ยิง Lightning McQueen กัน
แล้วนี่ไอ้ที่
เสียงอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไรวะ
เอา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 
เอา into the เล
เอา into the the spy in the base
โอ้ยเยอะเลยเยอะเลยเยอะเลย
เอ้า
โอ้ยข้างหลังข้างหลังช่วยทีแล้ว
เอ้ยอีไลแวนโอ้ โบลี่เหรอ
โอ้ยบูลลี่
บนลี
โมลี่โมลี่โมลี่
โอเอโอคาคาลอด
นักรบสี่ช่วยด้วยนักรบสี่
นรกดีเออ
โอ้เว้ยโอ้โอ้ย
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจยังมีกัน
ไอ้ไอ้พี่ระเด็น ระวังนะ
มีอะไรเดี๋ยวเคลียร์ให้
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไอ้ลูกซองลูกซองดีเจปอนว่ะเราลงไว้
ต่ออ่ะโอเค
ขันน้ำมันใกล้ฉัน
อะไรนะนิกกี้ชอบเล่นโมหาน้ำมันพูดไม่ออกอะ
ถังแก๊สใกล้ฉัน
ก็ดีเจบอล
ที่กูหน้าเทาแล้วอ่ะ
เออดีเจ
ตะกี้เดี๋ยวตายนะตรงนั้นอ่ะมึงตายนะเว้ยตรงนั้นอ่ะ
อ่ะขึ้นยังไงอันนี้
อย่าลงอย่างนั้น
อย่ามึงก็คอนเทนต์ตลอดเลยเหี้ย
เนกิ อ่ะ
ไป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 
Let's go โดนฟาด
โอ้ยไอสัตว์เด็กกี้เจ็บ
อืมเล่นเป็นเล่นเป็น Counter Strike เลย
เฮ้ย Lightning McQueen
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลดี้ควีน
เฮ้ยจับเอบีซี
เฮ้ยเจจ็อกกี้ด้วย ไม่กลัวเจอแท้งแล้วไม่กลัวบิ๊กฟุตหรอก
ไล่ไฟไล่ไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ Stalker Stalker Stalker
ทำไมกู ทำไมกูตกอ่ะ
อยู่ไหนบอลลี่อยู่ไหน
เดี๋ยวไปช่วยครับเดี๋ยวไปช่วย
โอ้บอลลี่โอ้
เอโอ
อ้อ
เอโอเอเอโอเอ
อ้อเฮ้ยเขือ
โอ้
อ่า
โอ้
เฮ้ยชิคเก้นจากเกชิคเก้นจากเก
รอบนี้เราต้องชนะ
ไอ้ Smoker ไอ้สัตว์ เร็วเร็วเร็ว
ปั๊บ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 
Let's go
เคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนเอ้ากูกระเด็น
อืม
ขึ้นมาเร็ว
เออเข้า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 
เข้าโอ้เหี้ย
อ่า รอดแล้วโอ้โหเป็นกูตายสามสี่ห้ารอบ
เกือบชั่วโมงไอ้เปรตเล่นรอบเดียวก็พอแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
โดนโดนโดนมึงเผาไปกี่รอบแล้ว